ครับมื้อนี้ พ่อไหล Channel ก็สิพาชม วัดเจติยาคีรีวิหารภูทอกนะครับ เริ่มจากต้นทางเข้านะครับ เป็นงานศิลปะตกแต่งที่สวยงามครับ ครับมื้อนี้พ่อไหลก็สิบ่ขึ้นไปเทิงภูนะครับ สิพาชม เมืองรอบๆเจดีย์เนาะครับ อยู่สวนหย่อม ครับก็เป็นสถานที่พักผ่อน จิตใจเนาะครับ เป็นสถานที่ พักผ่อน สถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อออกพรรษา นักท่องเที่ยวก็รู้สึกว่าสิหลายเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อออกพรรษา ก็คนท่องเที่ยวก็หลายผู้มาปฏิบัติธรรมก็หลายเนาะครับมื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อนเป็นมื้อพิเศษพิเศษก็ได้นะครับเนาะ ครับสำหรับวัดเจติยาคีรีวิหารภูทอกนะครับก็เป็นแหล่งปฏิบัติธรรม เป็นแหล่ง พัก ผ่อน อันดับหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬก็ว่าได้นะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิพาย่าง เบิ่งสวนหย่อมรอบๆเจดีย์เนาะครับรอบๆวัด ก็คือสิบ่ได้ขึ้นข้างบนเนาะครับเนาะ ครับขึ้นไปเบิ่ง เจดีย์ข้างในนำกันเนาะครับเนาะ ครับอยู่ในเจดีย์ก็สิเป็น อัฐิ ของหลวงปู่เราเนาะครับ พระธาตุของหลวงปู่เรากับ อัฐบริขารของเพิ่นนะครับเนาะการ ของใช้ของสอยเพิ่น ก็สิรวบรวม ในหั้นเนาะครับให้ เราเข้าไปเบิ่งกันเนาะครับ ให้นักท่องเที่ยวมาศึกษา ครับนี่ก็คือภาพ ขึ้นมาอยู่ข้างบนเจดีย์แล้วนะครับ มองจากข้างบนลงไปข้างล่างนะครับ สำหรับองค์เจดีย์เพิ่นก็ รอบข้างองค์เจดีย์ก็สิมีประวัติย่อของเพิ่นนะครับ ประวัติย่อของหลวงปู่เฮานะครับ ครับนี่ก็เป็นพรรษาที่21ปีพุทธศักราช2506นะครับ จำพรรษากับหลวงปู่สอน อยู่วัดภูกิ่วนะครับ นี่คือภาพ ของหลวงปู่เฮาประวัติหลวงปู่เฮานะครับ ที่เพิ่นจำพรรษาอยู่ภูกิ่วเพิ่นได้นิมิตเห็น เปรต2ตนนะครับ ครับขอบคุณเมืองข้างในนะครับเนาะเข้าไปนมัสการภาพ หลวงปู่พร้อมๆกันเนาะครับเนาะ ครับนี่ก็คือข้างในขององค์พระเจดีย์เนาะครับเนาะ เมืองกันนะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนเพิ่น ยืน เป็นพระประธานอยู่ในนี้เนาะครับ ครับนี่ก็คืออัฐบริขารของเพิ่นนะครับ ก็มีกาน้ำมีกระโถน ภาพนี้ก็คือภาพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับมาครั้งนั้นนะครับ ครับรอบๆหม่องหน้านั่งนี่ก็อาจจะมีคติธรรมนะครับ ให้ผู้มาท่องเที่ยวได้อ่านเบิ่งได้พิจารณาเบิ่งนะครับ คติธรรม แต่ละแผ่นแต่ละตัวนี่ก็หลวงปู่เฮาได้ คิดขึ้นมานะครับ ได้แต่งขึ้นมา ครับมื้อนี้ก็จะพิเศษแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็นมื้อ ออกพรรษานะครับมีนักท่องเที่ยวก็มา ครับนี่ก็ข้างทางด้าน ตะเวนตกของเจดีย์นะครับ เป็นสวนหย่อม รอบๆองค์เจดีย์นะครับ องค์เจดีย์ของหลวงปู่เฮานะครับ สวยงามครับ ครับวัดภูทอกเฮานี่ก็ เป็นหม่องท่องเที่ยวและเป็นหม่องปฏิบัติธรรม อันดับหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬก็ว่าได้เนาะครับเนาะ ครับนี่ก็เป็นหม่องของ เจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะครับเนาะ ที่ ตรวจ โควิดนะครับตรวจ โควิด นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในวัดภูทอกเฮานะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่คอยบริการให้ ตลอด24ชั่วโมงนะครับเนาะตลอด จุดตรวจคัดกรองโควิด-19นะครับ ลานจอดรถก็กว้างขวางเนาะครับหลวงตาเพิ่นเฮ็ด ครับนี่ก็เป็นหม่องใหม่อีกหม่องหนึ่งนะครับอยู่เลาะศาลาสิริกิติ์นะครับ หลวงตาเพิ่นกำลังก่อสร้างครับ ก่อสร้างไปแล้วก็สิประมาณ80หรือ90%นะครับสิแล้วแล้ว ครับนี่ก็คือทางขึ้นองค์เจดีย์อีกหม่องหนึ่งนะครับ อันนั้นคือเป็นหน้าทางนะครับ นั่นคือเป็นหน้าทางหม่องนี้คือเป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่ง ครับมื้อนี้ก็สิพาย่างรอบองค์เจดีย์รอบเลยนะครับเนาะ ครับทางด้านตะเวนออกขององค์เจดีย์ก็สิเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่ธรรมชาตินะครับ เย็นร่มเย็นดีนะครับ นี่ก็ทางยางรอบ ศาลาสิริกิติ์นะครับ นี่คือทางด้านหน้าของศาลาสิริกิติ์นะครับ ก็พอดีถึงเวลาครูบาอาจารย์เพิ่นได้ลง ปฏิโมกข์แล้วเนาะครับเนาะ ครับท้ายคลิปนี้ก็ บ่มีอิหยังหลายนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ ที่กด ไลค์กดติดตามช่องพ่อไหล Channel นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับเด้อเป็นช่องน้องใหม่นะครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ